ก็ไม่มีใครฟัง แต่ก็มาเจอลิศเนี่ยแหละพอทำงานด้วยกันเขาฟังเราเขาฟังเราเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆซึ่งเรารู้สึกว่าเออประทับใจในมุมมองตรงนี้ของเขามากๆอะไรเงี้ย
ไม่อยากถามว่าเหนื่อยไหมแบบเขาทำเขาเราเราเห็นแต่เขาคงไม่รู้ตัวเขาก็คง happy กับการทำงานของเขาค่ะแต่เรารู้สึกว่าแบบเออเขาดูแลแบบที่บ้านทำงานอายุก็ยังน้อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเก่งมากก็รู้สึกว่า อยากถามว่าแบบเหนื่อยไหมพักหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ก็ ก็ก็เป็นห่วงปกติค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าทุกคนได้สัมผัสคนทุกคนอยู่ในกองทุกคนแบบที่เจอทุกคนก็เป็นห่วงเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาแบบ เขาดูแลครอบครัวมากๆเลยค่ะ
<laughs> ก็เหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่า อืม มันชีวิตหนึ่งมันต้องสู้อะเนาะมันมีอะไรให้เราต้องดูแลเยอะอะไรเงี้ย ก็เหนื่อยนะไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดถึงความเหนื่อยเลยไม่เคยมีใครถามเราอย่างนี้เลยนะว่าเหนื่อยไหม เออก็แปลกดีเหมือนกัน เรายังมีอะไรที่ต้องดูแลอีกเยอะอะไรเงี้ยครับผมยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลเรายังมีฝันที่เราวาดเอาไว้อยู่เยอะมากมายเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเหนื่อยวันนี้ครับตื่นมามันก็หายเหนื่อยครับแต่ว่า อีกสี่ห้าปีข้างหน้าหรือสิบปีข้างหน้าถ้าเราไม่เหนื่อยอ่ะ เราก็จะไปเหนื่อยในตอนแก่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมเราอาจจะแบบ อีกสามสี่ปีเราอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็ได้แต่วันนี้เราทำให้มันเต็มที่แล้วเพื่อคนข้างหลังที่จะได้เพื่อคนข้างหลังจะได้สบายมันคือเหตุผลที่เรา